สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับคุณครูครับ นั่นก็คือครูทรัพย์ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ครูทรัพย์แกก็ถูกเลข 57 ครับ คือเลขที่ว่าเป็นเลขรถครับ ที่ว่าฝันเห็นผีเจ้าที่ที่เคาะรถดังโป๊กโป๊กโป๊กครับ แกก็ถูกเลข 57 ครับ แต่จริงๆแล้วแกก็หวังนะครับเนาะแกก็หวังถูกเลข 057 เหมือนกันครับ แต่ว่ามันออก 757 เลขผีบ้ายังขึ้นมาออก 757 นอแล้ววะครับ แต่แกก็ตั้งใจซื้อมากนะครับ แต่ก็ได้แค่ 2 ตัวบนครับ ส่วนใหญ่ครับที่ว่าผมเอาตัวเลขมาเล่าความฝันมาเล่านี่คือส่วนใหญ่จะเป็นเลขบนครับ และก็ออกเลขบนจริงๆ งวดนี้ครับ เราเบิ่งครับ เราฝันต่องวดเลยคุณครู แกก็ฝันเห็นผีอีกแล้วครับ ผีคนแก่ นั่งรถครับ ผมถามว่าผีจากไสแกตอบได้คำนี้ครับว่าคุณครูเนี่ยนั่งขับรถอยู่ แล้วจู่ๆเหมือนกับว่ามีคนใส่ให้เราครับ พาไปส่ง พาไปส่งแน่ ซึ่งในรถครับมีผู้หญิงครับ3 คน เป็นคนที่อายุเยอะแล้วครับ อายุเยอะมากแล้ว บอกคุณครูว่า ไปส่งแน่ ไปส่งข่อยแน่ ไปส่งกูแน่ คือทั้ง3 คนครับ พูดไม่เหมือนกันสักคนครับ หมายถึงว่า1คนหนึ่งครับ ไปส่งข่อยแน่2ครับ ไปส่งเขาแน่3ครับ ไปส่งกูแน่ คือแต่ละคนพูดแบบนี้ทั้ง3คนครับ พูดแบบสุภาพ ไปส่งเฮาแน่ ไปส่งกูแน่ ไปส่งข่อยแน่ แบบนี้ครับ3คน แต่3คนนะครับ เป็นผีทั้ง3คนเราว่าครูทรัพย์ก็ขับรถครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ขับไปเรื่อยในความฝัน มันเป็นช่วงเวลาดึกๆครับ แกบอก แกดูเวลาในหน้าปัดนาฬิกาครับ แกเห็นเลยครับว่ามันเป็นตีสี่ ตีสี่บังเกิงเลยล่ะ เราเห็นตีสี่แบบว่าขับไปครับมืดๆมืดๆแล้วก็ข้างหลังก็เป็นผู้หญิงแก่ๆครับ เราคุยกันครับ3คน ขออนุญาตนะครับว่าแกอาจจะพูดได้พอเนาะหมายถึงว่าทั้ง3คนครับ ผู้หญิงทั้ง3คนที่เป็นผีเนี่ยคือแกพูดได้เพราะ แล้วคุณครูแกก็พูดตามฝันน่ะ ผีน่ะพูดว่า อีนี่ มึงจักปีแล้ว แล้วมึงล่ะจักปีแล้ว มึงเด้จักปีแล้ว ประมาณนี้ครับ ในความฝันที่ว่าครูทรัพย์แกได้ยินนะแกก็ขับรถข้างหน้า แต่ว่าหูนี่แกได้ยินชัดมากเลยครับว่าข้างหลังว่า เขาพากันคุยอะไรครับ แล้วผู้หญิงครับ3คนเขาก็ตอบกันครับ กู84อีกผู้หนึ่งครับ ตอบ85อีกผู้หนึ่งตอบ87ครับ3คนอายุ84 85 87นี่คืออายุของ3คนครับผีที่แกได้ยินครับแกก็ขับไปเรื่อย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 ใช่ครับในความฝันแกก็ขับอยู่งี้ครับคุณครูงวดเมื่อกี้ครับคุณครูเนาะที่ว่าคุณครูทรัพย์แกก็อายุ57นะครับคุณครูนะ57ย่าง58แกก็ถูกทั้ง57ถูกทั้ง85คุณครูทรัพย์แกอายุ57ปีย่าง58แกก็ซื้อทั้ง57ทั้ง58นะครับความบังเอิญครับความโชคดีและงวดนี้ครับแกมาฝันว่าผีข้างหลังครับอายุ85เลขอีหยังมันจะออกตัวเก่าอีกแล้วเลขอีหยังที่ออกตัวเก่า85ลองมึงครับลองพิจารณามึงครับนี่คือความฝันของครูคือแกฝันไม่ยาวครับฝันสั้นๆฝันว่าผีอ่ะผีขับรถไปส่งผีอ่ะแล้วก็ผีมันก็คุยกันครับว่ามึงจักปีแล้วมึงจักปีมึงจักปีคนหนึ่งตอบ84คนหนึ่งตอบ85คนหนึ่งตอบ87นี่คือเลข2ตัวแต่คุณครูแกคิดว่าน่าจะเป็นเลขบนน่าจะเป็นเลขบนครับแกก็เลยใส่0ครับคือผีเนาะแกก็เลยใส่084 085 087แล้วผี3คนเกี่ยวกันไหมครับอาจจะเป็น384 385 387เป็นไปได้บอกว่าผี3คนครับผี3คนนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นคนแก่ถ้าเป็น9ได้ไหม984 985 987ได้ไหมครับแต่ถ้าตีไปตีมามันก็เยอะนะครับเนาะมันก็เยอะแต่คุณครูนี่แกคิดว่าน่าจะเป็นเลข0ซะมากกว่า084 085 087แต่ถ้าหากว่าทุกคนครับไม่ชอบเลขหลายตัวก็ซื้อแค่84 85 87ก็ได้แต่ถ้าบางคนครับชอบเลข3ตัวก็จด084ไว้จด085ไว้087ไว้ครับลองจดไว้ลองซื้อไว้เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับลองซื้อไว้น้อยก็ได้เผื่อมันฟลุกเผื่อแบบอาจจะได้เลขอาจจะได้โชคครับจากเลขความฝันนี้คุณครูแกก็แปลกนะบัดพ่อขับรถอยู่ดีๆจู่ๆกับมีผู้หญิง3คนบอกว่าให้ไปส่งข่อยแน่ให้ไปส่งเฮาแน่ให้ไปส่งกูแน่ประมาณนี้ครับแกก็บอกว่า3คนเนี่ยแก่มากนะบัดพ่อบอกเพิ่นถามอายุกันครับถามอายุกันว่าเพิ่นอายุเท่าไหร่ก็ตอบมีแต่คนอายุเยอะๆนะครับแต่ก็แปลกตรงที่ว่า85มันออกแล้วงวดนี้ก็ได้ยิน85อีกนะ 84 85 87หรือจะมางวดนี้บ่ครับเนาะหรือมันจะกลับกันบ่85ออกแล้วงวดนี้อาจจะออก58 84กับ48 87 78บ่ เนาะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่เป็นเลขบนเด้แต่งวดเมื่อกี้85มันออกเลขล่าง งวดนี้ครับไม่แน่เนาะมันอาจจะออกเลขบนก็ได้ เพราะว่า85มันเป็นเลขล่างงวดนี้85อาจจะเป็นเลขบนครับเนาะ เป็นไปได้ทุกอย่างครับเพราะว่าความฝันของแต่ละคนเนี่ยเราก็ถือว่าเราฝันแม่นเด้ กับบ่แน่ครับถ้าหากว่าชอบเลข3ตัวก็ลองจับใส่ครับคุณครูครับแกสันนิษฐานว่าเป็นผีหรือจะจับ0ใส่ แก3คนเนี่ยหรือจะเป็น03บ่เนาะผี3คนอยู่ในรถ แต่ทะเบียนรถครับ ครูทรัพย์คือไม่รู้ว่าแกขับรถใคร ทะเบียนครับแกก็เลยไม่คุ้นแต่แกคุ้นอยู่ครับว่าแกขับรถเหมือนกับ รถเก๋งสัก ไผของใครสักคนครับแต่ก็แกจำไม่ได้ครับในความฝันเพราะว่า แกจำได้แค่ว่าหน้ารถน่ะที่ว่ามันเป็นเวลาครับหน้าปัดเวลาน่ะคือแกมองชัดเจนเลยว่ามันเป็นเวลาตี 4ขับรถไปส่งผี ผีก็บอกเลขครับ เพิ่นบอกกันเองไหม84 85 87นะมึงเท่าใดมึงเท่าใดมึงเท่าใดสินะ ไปส่งกูแน่ ไปส่งกูแน่ ผีบอกครับ แกก็ไปส่ง แต่แกไม่รู้ครับว่าคนที่บอกว่าไปส่งกูเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นคนอายุ84 85หรือ87แกไม่รู้ครับว่าเป็นคนไหน แต่ว่ามีคนแรกนะครับว่าบอกว่าไปส่งข่อยแน่ ครับ ไปส่งเฮาแน่ แล้วก็ไปส่งกูแน่จีนะครับ แต่แกบอกว่า ผู้เฒ่าทั้งหมดทุกคนเลย แต่ไม่รู้ว่าคนไหนพูดกูใช่นะเพราะว่าแกก็ตกใจเนาะผู้เฒ่าอีหยังคือว่าบ่ม่วนใช่นะแกก็คิดในฝันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างความฝันมันเป็นเพียงแค่แนวทางมันเป็นแค่ความรู้สึกครับการจินตนาการของคนคนหนึ่ง แต่การจินตนาการของครูทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่เลขจะเข้าแทบจะตลอดเลยครับ ลองดูครับลองลุ้นดูครับ30 ธันวาคม66เผื่อตัวเลขมันจะมานะครับเนาะขอให้ทุกคนครับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่อได้รางวัลใหญ่ๆนะครับเนาะเผื่อได้โชค ก้อนใหญ่ต้อนรับปีใหม่ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม